สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่น่าตื่นเต้นมาก หัวข้อในวันนี้ที่พระเจ้ามอบให้ก็คือจงเป็นผู้รู้วาระและเวลาของพระเจ้าและเชื่อฟัง วันนี้ พระองค์บอกกับเราว่าให้เรารู้วาระและเวลาของพระเจ้า RGLM รู้วาระและเวลาของพระเจ้าเอเมนไหมคะ RGLM เป็นผู้รู้วาระและเวลาของพระเจ้าเราเชื่อในสิทธิอำนาจเราเชื่อ ในเรื่องของการอัศจรรย์เราเชื่อ ในทุกๆสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสและ ในคริสตจักรแห่งนี้เราเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกจนเป็นเรื่องปกติ เราเรียกสิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อวาระนี้พระองค์บอกเราว่าจงเตรียมรับมือจงเตรียมพร้อม จงดู วาระและเวลา เหมือนกับที่พระเยซูบอกกับสาวกว่าพวกเจ้าเห็นว่าเมฆมาตั้งเค้ามาแล้ว เจ้าก็สามารถทำนายได้ว่าฝนกำลังจะตก เช่นเดียวกันวาระในเวลานี้ เมื่อเรามองไปที่สถานการณ์โลกของเรา เราเห็นเอลนีโญกำลังเข้ามาเราเห็นข่าววัคซีนที่เกิดขึ้นเราเห็น เมืองฟิลาเดลเฟียที่เป็นเมืองที่ เราทุกคนรู้ใช่ไหมคะอเมริกาเป็นเมืองที่ทุกๆคนอยากที่จะไปแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า 500,000 คนกลายเป็นติดยาแล้วก็ กลายเป็น ถูกมอมเมาถูกควบคุมด้วยบางสิ่งบางอย่าง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือวาระและเวลาที่ทำไมเราถึงต้องตื่นตัวเราในฐานะ ผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราในฐานะ ผู้นั้นที่พระเจ้าเรียกให้เราปกครองและครอบครองร่วมกับพระองค์ในยุคนี้เราต้องตื่นตัวเราต้องลุกขึ้นและฉายแสงเหมือนในถ้อยคำในอิสยาห์ที่พระองค์ตรัสว่าจงลุกขึ้นและฉายแสงเพราะพระสิริของพระยาเวห์มาอยู่เหนือท่านทั้งหลายแล้ว เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจงลุกขึ้นและฉายแสง และข้าพเจ้าขออ่านในพระวจนะที่พระเจ้านั้นให้เราปกครองและครอบครองตั้งแต่ในปฐมกาลบทที่1พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามแบบของพระองค์และตามแบบของพระองค์พระองค์ทรงให้เราครอบครองและปกครองและพระองค์ตรัสกับเราทั้งหลายว่าจงมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองและทวีขึ้นจำนวนขึ้นตนเต็มโลกและจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครอง ปลาในทะเลนกในอากาศและสัตว์ที่เลื้อยคลานนี่หมายถึงว่าพระองค์ทรงแต่งตั้งเราให้เป็นผู้มีสิทธิอำนาจพระองค์ทรงแต่งตั้งเราให้เป็นกษัตริย์และปุโรหิต ในองค์พระเยซูคริสต์และพระองค์ทรงแต่งตั้งเราเพื่อถวายเกียรติและคำสรรเสริญแด่องค์พระบิดา เพราะฉะนั้นพี่น้อง ให้เราตื่นขึ้นลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจของเราและในพระวจนะของพระเจ้าที่จริงๆแล้ว พระเยซูคริสต์ได้บอกกับเราว่าเหมือนกับณตอนนั้นพระเยซูคริสต์ถูกกล่าวหาว่า ทำไมมาอ้างตัวว่าเป็นบุตรของพระเจ้าใช่ไหมคะแล้วพระเยซูก็บอกว่าในพระวจนะในสดุดีบทที่28บทสดุดีบทที่82ข้อ6พระวจนะข้อนี้บอกเราว่าฟ้าสวรรค์สูงสุดเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่โลกนี้พระเจ้าทรงมอบให้มนุษย์ พี่น้องลอง ใคร่ครวญและลองคิดไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าพระองค์รอคอยถ้อยคำ ที่เต็มล้นด้วยความเชื่อและสิทธิอำนาจ ที่เราจะเรียก สิ่งที่ถูกทำลายถูกทำให้ทิ้งร้างถูกทำให้กันดารอาหารหรือไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติใดๆความยากจนขัดสนใดๆมันไม่มีอยู่ในอาณาจักรสวรรค์ใช่ไหมคะ พระเจ้าให้เราเรียกสิ่งที่ไม่มีให้เราทวงคืนยึดคืนสิ่งที่มารซาตานพยายามลักฆ่าทำลายโลกนี้และเราในฐานะบุตรของพระเจ้าจงเรียกคืนสิ่งที่เป็นของสวรรค์เรียกคืนความมั่งคั่งเรียกคืนและอวยพรแผ่นดิน และทุกๆสรรพสิ่งเอเมนไหมคะ พระเจ้าให้เราใช้สิทธิอำนาจพระเจ้าให้เราอยู่ในตำแหน่ง ของการเป็นบุตรของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ด้วยแรงด้วยกำลังของเราหรือไม่ใช่ด้วยความดีหรือความชอบธรรมของเราแต่ด้วยความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเชื่อในถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงตรัสว่าฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นของพระองค์และพระองค์อยู่ในเราและพระองค์บอกว่าให้ไปประกาศและสั่งสอนทุกๆคนให้บัพติศมาในพระนามพระบุตรพระบิดาและพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งนั้นและเราก็จงทำขึ้นตามถ้อยคำของเราเพราะฉะนั้นเมื่อฤดูกาลนี้ในเวลานี้พระเจ้าให้เรา
ก็จะเกิดเช่นนั้นแหละ
รับข้อมูลข่าวสารมากมายเพื่ออะไรพี่น้องไม่ใช่เพื่อให้กลัวหรือว่าให้แบบรู้สึกว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วย ความมืดที่มืดขึ้นหรือว่าสิ่งชั่วร้ายหรือภัยพิบัติที่ดูเหมือนว่าควบคุมไม่ได้เพราะว่าพี่น้องอย่าลืมว่า เราเป็นลูกใครเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าพระเยซูคริสต์อยู่ในเรือพระองค์ทรงนอนหลับอยู่ใช่ไหมคะจำบริบทนั้นได้ไหมในพระคัมภีร์ที่สาวกไปปลุกว่าเฮ้ยทำไมพระองค์หลับไม่สนใจลูกเลยเหรอเนี่ยกำลังจะพินาศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พระเยซูบอกว่าไฉนเจ้าจึงมีความเชื่อน้อย จริงๆแล้วพระองค์คาดหวังให้ สาวกของพระองค์อ่ะใช้สิทธิอำนาจเพราะเขาเดินกับพระองค์และเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสตลอดเวลา เอเมนไหมคะพระเจ้าคาดหวังและโดยเฉพาะเรา ที่เป็นลูกของพันธสัญญาใหม่ ในพันธสัญญาใหม่พระเจ้าได้มอบ สิทธิอำนาจ บนฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกให้กับองค์พระเยซูคริสต์และพระองค์ทรงอยู่ในเราตามถ้อยคำของพระเจ้าใช่ไหมคะ ในทุกๆครั้ง ที่คริสตจักรแห่งนี้เมื่อเราทำพิธีมหาสนิทเราเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเมื่อเรากินและดื่มเมื่อเราเข้าส่วนกับพระองค์เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ DNA ของพระองค์ไหลอยู่ในร่างกายของเราและสิ่งที่พระองค์ทรงมีเรามีและพระองค์ยังตรัสต่อว่า พระองค์ทรงดำเนินชีวิตด้วยพระบิดาฉันใดเราทั้งหลายก็ดำเนินชีวิตด้วยพระองค์ฉันนั้น และพระเยซู ดำเนินชีวิตและประกาศข่าวประเสริฐ และนำความรอดการรักษาทุกๆอย่างไปให้คน บนโลกในขณะนั้นในขณะที่พระองค์มีชีวิตอยู่อย่างไรพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงส่งเราและทำในสิ่งเดียวกันเช่นเดียวกัน เอเมนไหมคะ ให้เราลุกขึ้นให้เราฉายแสง ให้เราเชื่อและรับไม่น้อยกว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้มอบให้กับเรา เพราะเราเป็นผู้ที่พระองค์ได้กำหนดไว้ให้ครอบครองและปกครองร่วมกับพระองค์พระองค์ คาดหวังให้เราร้องทูลให้เรามีความรักต่อเพื่อนบ้าน แม้กระทั่ง ที่อาจจะไม่ใช่ประเทศเราเมื่อเราได้ยินภัยพิบัติข่าวของภัยพิบัติหรือว่า อุทกภัยไม่ว่าจะเกิดจากน้ำมือมนุษย์หรือไม่ใช่น้ำมือมนุษย์ก็ตาม ให้เรายืนอยู่ตรงนั้นให้เราอวยพรให้เราส่งคนให้เราวิงวอนเผื่อเขาให้เขาได้รับการช่วยเหลือทั้งกายภาพและความรอดจากองค์พระเยซูคริสต์เอเมนไหมคะ เพราะพระเจ้าเพราะเราไม่ได้สู้รบต่อ เนื้อหนังแต่เราสู้รบในฝ่ายวิญญาณเรามีสิทธิอำนาจในฝ่ายวิญญาณและทูตสวรรค์รอถ้อยคำที่เรานั้นป่าวประกาศเพื่อช่วยเหลือ พี่น้องของเราเพื่อนบ้านของเรา เหมือนกับถ้อยคำที่พระเยซูบอกว่าถ้าสรุปบทบัญญัติก็สรุปได้2ข้อใช่ไหมคะพี่น้องรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจและรักพี่น้องเหมือนรักตัวเอง เอเมนไหมคะ ให้เราเป็นผู้นั้นที่มากขึ้นกว่าเดิมขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราจะมีหัวใจที่จะยืนอยู่ในช่องว่างให้กับทุกๆคนที่เราได้ยินได้ฟังข่าวให้หัวใจของเรานั้นพระวจนะในข้อนี้นะคะ
ข้าพเจ้าขออ่าน เต็มล้นด้วยความรัก
อยากจะอ่าน ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ I said you are gods and all of you are sons of the Most High คือตามถ้าแปลตามภาษาอังกฤษคือ พระเจ้าบอกว่าเราทั้งหลายเป็นพระเจ้าแต่ว่าใช้พระเจ้าตัวเล็กก็คือไม่ใช่พระเจ้าเหมือนกับพระเจ้าแบบ ที่พระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งและพระองค์เป็นนิรันดร์กาลและนิรันดร์กาลแต่ในเวอร์ชันภาษาไทยเขาจะแปลแค่ว่าเราได้กล่าวว่าเจ้าทั้งหลายเป็นพระ ก็คือเขาไม่กล้าใช้คำว่าพระเจ้าเพราะว่าคำว่าพระเจ้าเนี่ยเราสงวนไว้สำหรับพระเจ้าสูงสุดเพียงผู้เดียวแต่ในความหมายหรือบริบทที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าใจก็คือ พระองค์ได้ให้เราแต่งตั้งเราให้มีอำนาจ เหนือโลกนี้ ในสดุดีที่ข้าพเจ้าได้อ่านไปแล้วก็คือในสดุดี115ข้อ16ก็คือฟ้าสวรรค์สูงสุดเป็นของพระยาเวห์แต่พระองค์ประทานแผ่นดินโลกให้กับมนุษย์ทั้งหลาย นั่นหมายถึงอะไรหมายถึงว่าพระองค์จะไม่ intervene หรือว่าแทรกแซง เพราะว่าพระองค์ได้แต่งตั้งให้ เรา มีสิทธิอำนาจ ในชีวิตของเรามีสิทธิอำนาจในชีวิตของครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักมีสิทธิอำนาจในที่ทำงาน ที่เราอยู่ ในจังหวัดของเราในพื้นที่ของเราในหมู่บ้านตำบลอำเภอของเราเอเมนไหมคะ พระเจ้าถึงรอคำที่เราต้องการสั่งการทูตสวรรค์รอถ้อยคำที่เราจะป่าวประกาศที่เราจะเรียกสิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้น แต่มารทำยังไงพี่น้องทำให้ คริสเตียนหรือว่าเราหลายๆคน คิดไปว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ หรือไม่งั้นก็ชะล่าใจ ว่า สิ่งนี้พระเจ้า อาจจะต้องการเป็นแบบนี้ เราก็ไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจในการที่จะยืนอยู่ในตำแหน่งของเรา แต่ความจริงก็คือพระเจ้าต้องการให้ทุกๆสิ่งกลับคืน อาณาจักรสวรรค์มาตั้งอยู่ในทุกๆที่ ที่เราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่ออยู่และไปเอเมนไหมคะอาณาจักรสวรรค์มีอะไรบ้างพี่น้อง ความครบบริบูรณ์ความมั่งคั่งสิทธิอำนาจ ชีวิตที่เป็นอมตะไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีความเศร้าโศกไม่มีความหวาดกลัว มีแต่เสียงหัวเราะและความชื่นชมยินดี มีแต่ความหวัง ไม่มีการแก่เฒ่า มีแต่ความมั่งคั่ง และนั่นคือสิ่งที่พระองค์เชื้อเชิญให้เราเชื่อ และป่าวประกาศถ้อยคำที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงให้เราหมดแล้วและพระองค์ทรงตรัสในถ้อยคำของพระองค์ว่าสิ่งใดที่เราขอที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ในทุกๆสิ่งพระองค์จะทำสิ่งนั้นพระองค์จะรองรับถ้อยคำที่เราได้ป่าวประกาศ เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ RGLM ที่พระองค์ส่งเราไป ในการทำกิจพยากรณ์ในหลายๆที่ ที่ผู้นำของเราและทีม ผู้นำ ทีมผู้เผยพระวจนะได้ไปและป่าวประกาศถ้อยคำที่น่าจะมีอุทกภัยหนัก ก็ กลับกลายเป็นน้อยไม่ว่าจะเป็นที่ สิงห์บุรีก็ตาม ที่ หนึ่งใน แม่ของสมาชิกของเราที่บ้านเขาน้ำท่วมซึ่งปกติเขาบอกว่าถ้าท่วมอย่างเงี้ยมันไม่มีทางมันจะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ แต่เราไปทำกิจพยากรณ์ตามการทรงนำของพระเจ้าและสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำลดภายใน 2-3 วันหรือตอนที่เรา ไม่กี่ชั่วโมงใช่ไม่กี่ชั่วโมงเองภายในวันนั้น นี่คือการอัศจรรย์นี่การเชื่อฟังเชื่อในสิทธิอำนาจ ที่เรามีและเชื่อฟังทำตามถ้อยคำที่พระเจ้าบอกและไปในสถานที่ที่พระเจ้าตรัส ไม่ใช่ว่าเหมือนเราอยากจะไปก็ไปไม่ใช่นะพี่น้องแต่ เราได้อธิษฐานเราได้แสวงหาพระเจ้าและเราได้ทำตามถ้อยคำที่พระเจ้าทรงตรัสและเชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้าได้มอบหมายให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเลยเช่นเดียวกันที่จะมีวันนั้นที่เราอธิษฐานกันที่เชียงคานก็มีข่าวว่าจะมีพายุใหญ่ที่จะเข้ายังไงก็เลี่ยงไม่ได้ แล้วเมื่อเรายืนอยู่ในตำแหน่งแล้วเราอธิษฐานปรากฏว่าพายุก็ถูกเคลื่อนแล้วก็ไปชนกับภูเขาซึ่งทำให้ไม่เกิดอุทกภัยที่เหมือนตามพยากรณ์อากาศ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านี่คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้เราพระองค์ให้เรา เพื่อ ปกป้องประเทศของเรา และบรรดาประชาชาติเอเมนไหมคะ เหมือนกับ
ฮามานได้พยายามจ้องทำลายชนชาติยิว
ในพระธรรมเอสเธอร์ใช่ไหมคะที่ แล้วก็ออกหมายและเรียบร้อย บอกว่าจะทำลายชนชาติยิว และเมื่อฮามานไปบอกกับราชินีเอสเธอร์ ตอนแรกราชินีก็ไม่แน่ใจแล้วก็พูดออกไปเหมือนตามที่แบบ ข้อมูลทางฝ่ายโลกก็คือถ้ากษัตริย์ไม่เรียก ถ้าเข้าไปพูดกับกษัตริย์ก็จะต้อง ตายนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอราชินีถูกเตือนว่า เธออาจจะถูกแต่งตั้งมา ในช่วงเวลาแบบนี้แต่ถึงเธอไม่ทำถึงราชินีไม่เชื่อฟัง โมเดคายก็บอกกับราชินีเอสเธอร์บอกว่าแต่ก็จะมีคนอื่นที่มาช่วยเหลือชาวยิว และราชินีเอสเธอร์ก็ตอบสนองด้วยการที่ เชื่อฟังแล้วก็ถ่อมใจลงแล้วก็ ราชินีก็รู้ว่าเธอขาดกำลังแล้วก็ต้องการพึ่งพาพระเจ้าเธอก็เลยบอกคนที่ส่งสารไปบอกว่าให้บอกมาลาไคแล้วก็คนชาวยิวทุกคนให้ถืออดอาหารแล้วก็อธิษฐานเพื่อเธอเช่นเดียวกันเธอกับสาวใช้ก็จะทำสิ่งนั้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้า ต้องการให้เรา เคลื่อนไป ถ้าเรารู้สึกว่าเราขาดกำลังถ้าเรารู้สึกว่า เราไม่ได้รับรู้ว่าเรามีสิทธิอำนาจก็ให้เราถ่อมใจลงแล้วก็อดอาหารอธิษฐานเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นเป็นความจริงและถ้อยคำทุกถ้อยคำที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นเราก็เป็นเช่นนั้นแหละ เราเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจเราพูดสิ่งไหนสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อเราเชื่อ แล้วพระเจ้าต้องการให้เราทำสิ่งนั้นพี่น้อง ให้เราลุกขึ้นเพื่อประเทศไทย ให้เราปลุกจิตวิญญาณของพี่น้องคริสเตียนไทยและคนไทยให้ตื่นขึ้นให้เขารู้ให้เขาตระหนักรู้กับสถานการณ์ ที่เกิดขึ้น และสถานการณ์ล่าสุดที่เราทั้งหลายที่นี่เราเชื่อว่าจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดที่พยายามที่จะเข้ามา ฟาวซี่ที่พยายามที่เข้ามาในวันที่13นี้เราก็เชื่อว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย จะไม่มีแลบอาวุธชีวภาพ จะถูกหยุดลงในประเทศไทยแล้วก็ สมาคมสมาพันธ์การแพทย์ก็จะลงความเห็นว่าไม่ต้อนรับการฉีดวัคซีนอีกต่อไปถูกยกเลิกออกไป เอเมนไหมคะในนามพระเยซู แผนการชั่วร้าย ของมารซาตาน จะไม่สามารถเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะเราเป็นผู้นั้นที่เป็นผู้เหนี่ยวรั้งที่พระคัมภีร์พูดไว้เราไม่อนุญาตให้สิ่งใดๆก็ตามที่พระเจ้าไม่ได้อนุญาตให้เกิดขึ้นณตอนนี้เกิดขึ้นตอนนี้แล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นมันจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าพระเยซูจะกลับมารับเราเอเมนไหมคะ แล้วก็ ในวันที่13นะคะให้เราปลุกระดม แล้วก็ให้เราตื่นขึ้นและใครที่สูญเสียญาติพี่น้องที่เกิดจากผลกระทบจากโควิดให้เราไปยืนหยัดร่วมกัน ในวันที่13ที่ศิริราชนะคะเพราะว่า ตอนนี้ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับกลุ่มแพทย์ที่เขายืนหยัดทั้งนายแพทย์สุจริตกุลที่เขาอยู่ที่ประเทศอเมริกา หรือเยอรมันข้าพเจ้าไม่แน่ใจแต่ว่า เขาเป็นคนไทยที่มีชื่อเสียงมากๆเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์อาจารย์หมออยู่ที่ นู่นแล้วเขาก็ยืนหยัดในสิ่งนี้เขาก็บอกว่ายิ่งฉีดวัคซีนมันจะยิ่งไปกระตุ้นแล้วทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยยิ่งต่ำลง แล้วมันเป็นความจริง แล้วก็นายแพทย์ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์อรรถพลหรือว่านักแล้วก็ทีมแพทย์อีกหลายคนนะคะที่เขาร่วมลงชื่อกันแล้วก็ มาจะเป็นนักวิชาการอิสระอย่างคุณอดิเทพเราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนที่กล้ายืนหยัดเพื่อความจริงและเราในฐานะ คริสเตียน ผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็จะไปร่วมเป็นพลังแล้วก็สนับสนุนในสิ่งแล้วก็ยืนหยัดกล้ายืนหยัดในสิ่งนี้เพราะเราเชื่อว่า สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นสิ่งนี้จะต้องถูกหยุดลงการ ลดประชากรโลกที่เป็นแผนการชั่วร้ายจะต้องถูกหยุดลงโดยเฉพาะในเรื่องของวัคซีน ไทยเป็นขององค์พระเยซูคริสต์ และเราเป็นผู้นั้น ที่ยืนหยัดเพื่อประเทศไทยแล้วเรารักประเทศไทยรวมถึง บรรดาประชาชาติเอเมนไหมคะทุกๆณช่วงเวลานี้ เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้นให้เราอธิษฐานเผื่อไม่ใช่แค่ ไม่ได้คิดล่วงหน้าเกี่ยวกับ หรือรับมือเกี่ยวกับภาวะที่จะมีการแล้งน้ำแล้วก็ทำให้เราผลิตข้าวได้น้อยลงถ้าเขาไม่ได้เก็บสต็อกไว้ให้กับคนไทย แล้วก็เขาส่งออกเพื่อขายหรือว่าเพื่อเอาเงินเข้าประเทศ มันก็น่าอันตรายสำหรับ ที่ ข้าวจะมีราคาสูงขึ้นใช่ไหมคะและจริงๆแล้วพระเจ้าก็ได้เตือนเราในวิวรณ์ว่าข้าวจะมีราคาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นให้พี่น้องตื่นรู้ให้พี่น้องอธิษฐานให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อกษัตริย์และเพื่อผู้นำของเหมือนที่พระคัมภีร์บอกให้เราอย่าหยุดอธิษฐาน เพื่อกษัตริย์และเพื่อผู้นำของเราเพื่อเราจะอยู่อย่างสันติสุข เอเมนไหมคะ ให้เราตื่นรู้ให้เราเตรียมตัวให้เราเชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราเชื่อฟังสำหรับคริสตจักรของเราพระเจ้าเรียกให้เราทำแล้วเราก็เชื่อฟังและเราก็ได้รับข่าวดีการอัศจรรย์การจัดเตรียมตอนนี้ก็มีการอัศจรรย์แรกเข้ามาแล้วก็คือเราได้รับการถวายข้าว3 ตันเรียบร้อยแล้วเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมของพระองค์และ สำหรับคริสตจักรของพี่น้องท่านอื่นหรือว่า คนอื่นที่คริสเตียนผู้อื่น ที่ไม่อาจจะไม่ได้มีการทรงเรียกเหมือนเราก็ ท่านก็ แล้วก็เชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้านั้นบอกกับท่าน เพราะว่าเราเป็นพระกายของพระเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้หมายถึงว่าทุกๆคริสตจักรจะมีการทรงเรียกเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ความรักและความใส่ใจของพระองค์ที่ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะพี่น้องที่เราถูกเรียกให้ จัดเตรียมแผ่นดินโกเชนเพราะว่าเราคริสตจักรเนี่ยเราคริสตจักร RGLM เราอยู่ร่วมกันเหมือนครอบครัว 30-50 ชีวิตที่เราอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวพระองค์ให้เราจัดเตรียมล่วงหน้าเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอาหารเพราะว่าเราไม่ได้แยกกัน พี่น้องส่วนใหญ่ที่มาวันอาทิตย์ก็อยู่วัน <laughs> ก็คือ3 ใน 4ก็คืออยู่ด้วยกันวันธรรมดาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าการทรงเรียกของ RGLM เป็นการปฏิบัติรับใช้พระกายแล้วก็เรา ร่วม เราเป็นครอบครัว แล้วเราก็เป็นผู้นั้นเป็นเจ้าสาวที่มีน้ำมันเอเมนไหมคะ ที่เราเป็นผู้นั้นที่รู้ภาวาระและเวลาของพระเจ้า แล้วก็ พระองค์ก็บอกให้เราเนี่ยลุกขึ้นมากกว่าเดิมที่จะอธิษฐานปกป้องประเทศไทยที่จะอธิษฐานปกป้อง ขวานทองของประเทศไทยน่านน้ำของประเทศไทยเพื่อประเทศไทยจะได้รับการปกป้อง พระองค์ได้ปกป้อง แต่เช่นเดียวกันพระองค์ก็บอกว่าให้เราอย่าหยุดในการอธิษฐานเอเมนไหมคะพระเจ้าให้เราร่วมกันอธิษฐานและอย่าลดละในการอธิษฐานปกป้อง บ้านเมืองเราแล้วก็ครอบครัวของเรารวมถึงตัวของเราเช่นเดียวกันรวมถึงข่าวสารต่างๆข้อมูลต่างๆที่เราจะได้ยินได้ฟังและให้เรา มีหัวใจรักที่เราจะอธิษฐานเผื่อเพราะว่าถ้อยคำของพี่น้องเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ของผู้คนข้าพเจ้านึกถึงตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ที่ต่างประเทศเราจะอธิษฐานเผื่อโลกอะเยอะมากแล้วก็มีคำพยาน ที่เขาก็จะเล่าให้ฟังว่า มีคนคนหนึ่งเขาอธิษฐานอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า พระเจ้าให้เขาอธิษฐานเผื่อคนคนนั้น แล้วปรากฏว่าคนคนนั้นสถานการณ์ของคนคนนั้นมันก็เปลี่ยน มีการช่วยเหลือมีการ เดินออกมา มีการ ได้รับการช่วยกู้ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ ไม่เกิดขึ้นจริงๆนะคะมันเกิดขึ้นจริงๆพี่น้องคือคำอธิษฐานของเราบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอธิษฐานเพื่อใครเราไม่ได้รู้จักคนคนนั้นแต่พระเจ้าใช้เราเมื่อเรา ว่างต่อพระเจ้าเมื่อพระเจ้าปลุกเราขึ้นมาเราอธิษฐานภาษาพระวิญญาณเราอาจจะไม่ได้รับรู้ ด้วยซ้ำว่าเราอธิษฐานเพื่อใคร แต่ในวิญญาณของเราเรารับรู้ว่าเรากำลังร้องทูลหรือวิงวอนให้กับกลุ่มคนหรือว่าประเทศหรือว่ากลุ่มคนบางกลุ่มคน ให้พี่น้อง ชื่นชมยินดีที่ ถ้อยคำหรือเวลาของพี่น้อง พี่น้องสามารถช่วยคนอื่นได้ในคำอธิษฐานช่วยชีวิตของผู้คนมากมายที่บางครั้งเขาอยู่อีกซีกโลกหนึ่ง เอเมนไหมคะ และพระองค์ก็ตรัส กับ ผู้ที่สัตย์ซื่อในการอธิษฐานว่า เราทั้งหลายจะไม่ขาดบำเหน็จเลยผู้ที่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย พระองค์จะให้เขาได้ครอบครองในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นและมากขึ้นความเหน็ดเหนื่อยนั้นเป็นเพียงชั่วครู่และพระองค์จะเสริมกำลังให้กับเราทั้งหลายและเราทั้งหลายที่สัตย์ซื่อจะไม่ขาดบำเหน็จใดๆเลยเอเมนไหมคะ นี่คือถ้อยคำในวันนี้ที่พระเจ้าเยี่ยมเยียนเราพระเจ้าได้ให้กำลังใจกับเราว่าบำเหน็จของเรามากมาย และ เราเต็มล้นด้วยสิทธิอำนาจ และพระองค์ก็ บอกกับพี่น้องและก็ทุกคนที่ ได้ยินได้ฟังณที่นี้ ว่า เราเป็นผู้รู้กาลเวลาของพระเจ้าเรารู้ถ้อยคำของพระเจ้าแต่เราต้องเชื่อฟัง เราเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าและดำเนินตามถ้อยคำของพระเจ้าจงเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าและดำเนินตามถ้อยคำของพระเจ้าเถิดและเราจะมีชัยชนะเราจะเดินอยู่ในสิทธิอำนาจและเราจะเดินอยู่ในชีวิตที่ครบบริบูรณ์และเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยเพราะพระองค์ไม่ได้ห่วงสิ่งดีใดๆเลยในชีวิตของเรา และให้เราใช้สิทธิอำนาจอย่าให้เนื้อหนัง ที่คุ้นเคยดึงเราออกจากความเชื่อของเรา พระองค์บอกว่าอย่าให้วิญญาณล่อลวงแบบเดิมที่เคยทำให้เราล้มลงไม่ว่าจะเป็นความโกรธหรือว่าเป็นการไม่ให้อภัยหรือเป็นการอะไรต่างๆที่เป็นการกล่าวโทษกล่าวหาฟ้องผิดหรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่รบกวนพี่น้อง อย่า ให้สิ่งเหล่านั้นรบกวนพี่น้องอีกเลยเพราะ พระองค์บอกว่าจงทิ้ง เมื่อพระองค์พูดว่าจงทิ้งการสงสารตัวเองจงทิ้ง การกล่าวโทษตัวเองจงทิ้ง ความเศร้าโศกเมื่อพระองค์พูดว่าจงทิ้งนั่นหมายถึงว่าพี่น้องมีสิทธิอำนาจในการปลดปล่อย มีสิทธิอำนาจในการทิ้งสิ่งเหล่านั้นแล้วก็จงทิ้งมันเถิดในนามพระเยซู จงอย่าเอาความเศร้าอีกต่อไปจงรับความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงรับความหวังใจขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงเดินในชัยชนะและฤทธิเดชขององค์พระเยซูคริสต์ที่ท่านได้เห็นได้อ่านและได้ยินเถิด เอเมน ให้เราอย่าจุ่มแช่กับสิ่งที่เป็นอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะทำผิดพลาดไม่ว่าเราจะอาจจะไม่สัตย์ซื่อหรืออะไรก็ตามที่มันเหนี่ยวรั้งเราแล้วทำให้เราเศร้าทำให้เรารู้สึกเราไม่มีกำลังเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรเรารู้สึกว่าเราทำตามการทรงเรียกไม่ได้เราทิ้งมันไปในนามพระเยซูเอเมนไหมคะเพราะในขณะที่เราสารภาพบาปกลับใจพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์ได้ให้อภัยเราทั้งหมดแล้วและถ้าพระองค์อยู่ฝ่ายเราใครจะต่อต้านเราได้ถ้าพระองค์ผู้นั้นผู้ที่ตายเพื่อเราในขณะที่เราเป็นคนบาป แล้วจะมีใคร ที่ต่อต้านเราได้จะมีใครและพระองค์ผู้นั้นหรือจะไม่ให้มากกว่าเมื่อในขณะนี้เราเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อในขณะนี้เราเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้า เพราะฉะนั้นจงลุกขึ้นและฉายแสงพี่น้องจงยืนหยัดต่อความจริงของพระเจ้าและดำเนินชีวิตในถ้อยคำของพระเจ้าจงเชื่อฟังเถิด จงอย่าปล่อยให้ความคิดที่ว่าเราไม่แน่ใจเราไม่มั่นใจเราไม่เข้าใจเราไม่รู้เราไม่เห็น จงอย่าปล่อยให้ความคิดไร้สาระเหล่านั้นรบกวนพี่น้องอีกต่อไปจงขับไล่มันไปและจงยืนหยัดในความจริงของพระเจ้าจงพูดว่าเราเข้มแข็งและเรากล้าหาญเราเต็มล้นด้วยสติปัญญาของพระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์และคลังแห่งสติปัญญาของพระองค์นั้นอยู่ในเรา พระเยซูคริสต์เป็นคลังแห่งสติปัญญาและพระองค์อยู่ในเรา เราเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและเราเป็นเช่นนั้นตามถ้อยคำของพระองค์และเราเป็นเช่นนั้นแหละไม่ว่าเราจะอ่อนแอหรือเราล้มกี่ครั้งมันไม่เกี่ยวและมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นได้ จงยืนหยัด และต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีไป จงดำเนินในชีวิตและถ้อยคำของพระเจ้าและไม่ช้าไม่นานพี่น้องจะเห็นว่า พี่น้องเปลี่ยนไป เพราะมันไม่ใช่พี่น้องแต่พี่น้องเชื่อและไว้วางใจในพระราชกิจขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขน และพระองค์ทรงอยู่ในเรา ความชอบธรรมของพระองค์เป็นความชอบธรรมของเรา และจะมีใครต่อสู้เราได้ ถ้าพระองค์ฉีกกรมธรรม์ทุกสิ่งที่ต่อต้านเราทิ้งหมดแล้วณบนไม้กางเขนและจะมีอะไรต่อต้านเราได้ ไม่มี ยกเว้นถ้าเราอนุญาตหรือเราเชื่อในสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นจงเข้มแข็งและจงกล้าหาญเถิดเพราะพระเจ้าได้ให้จิตวิญญาณที่ประกอบด้วย ความเข้มแข็งให้กับเราพระองค์ไม่ได้ให้จิตวิญญาณแห่งความขลาดกลัวกับเราแต่พระเจ้าให้จิตวิญญาณที่ประกอบด้วยความเข้มแข็งฤทธิเดชความรักและการบังคับตน ให้เราเชื่อเถิด ให้เราเดินในสิทธิอำนาจสิ่งเก่าๆที่เป็นอดีตแม้กระทั่งวินาทีที่แล้ว ก็ปล่อยสิ่งนั้นไปเถิดและจงสวมความจริงของพระเจ้าจงสวมความจริงที่ว่าเราเป็นลูกสุดที่รักของพระเจ้าเราเป็นลูกสุดที่รักของพระเจ้าเราเป็นกษัตริย์และปุโรหิตแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและสิทธิอำนาจทั้งสิ้นบนฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์ได้มอบให้กับเราผ่านองค์พระเยซูคริสต์ และจงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้าเดินในถ้อยคำ ของพระองค์เดินในพระนามและความรู้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด และอย่าขาดความรัก ที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีต่อกันและกัน และสันติสุขของพระองค์จะอยู่กับพี่น้องและพี่น้องจะรู้ว่าชีวิตที่องค์พระเยซูคริสต์ ลงมาเพื่อให้เราครบบริบูรณ์มากเพียงใดเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไม่ขาดแคลนสิ่งใดเลย ทุกๆสิ่งที่พี่น้องมีณตอนนี้เวลานี้ พระองค์ทรงให้พี่น้องมีล้นเหลือและเพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิต ในถ้อยคำของพระเจ้าการดำเนินชีวิต ด้วยสติปัญญาของพระเจ้าการดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างของพระเจ้าและพี่น้องไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยมีล้นเหลือและเพียงพอที่ไหลออกไปแต่คนรอบข้างมากมาย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ